ก็จะแสดงต่อให้ฟัง บางทีเป็นอย่างนี้นะครับ ท่านเหล่านั้นไปฟังธรรมจากพระเถระรูปอื่นพระสารีบุตรบ้าง พระมหากัจจายนะบ้างพระปุณณมันตานีบ้างพระอานนท์บ้าง จำมาเล่าให้พระพุทธเจ้าฟัง ว่าไป ไม่ใช่มาเล่า ทำเป็นว่าเหมือนเป็นเหมือนไม่ได้ฟัง มาเฝ้าพระพุทธเจ้าขอฟังธรรมเรื่องนั้น พระพุทธเจ้าทรงทราบดีว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ทรงแสดงธรรมเหมือนอย่างที่พระสารีบุตรแสดงเหมือนอย่างที่พระมหากัจจายนะแสดงอย่างนี้เป็นต้นท่านเหล่านั้นโอ ทึ่งในปัญญาของพระสาวก ว่าเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าพูดทุกอย่างเลย ท่านก็เกิดความสบายใจเหมือนกับว่าได้ที่พึ่งในพระศาสนา มากมายคนนั้นก็พึ่งได้คนนี้ก็พึ่งได้คนโน้นก็พึ่งได้ และก็ให้ความสำคัญกับพระเถระเหล่านั้นเพราะฉะนั้นการเสด็จกลับเข้าไปในพระคันธกุฎีเสียทั้งๆที่ยังทรงแสดงธรรมไม่จบ ก็เพื่อให้ พระภิกษุเราเห็นความสำคัญของพระสาวกไม่ใช่มามุ่งมั่นเอาแต่ตัวท่านอย่างเดียว แต่เดี๋ยวนี้ไม่นะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อาจารย์แสดงไปลูกศิษย์ไหนเก่งยังไงก็ไม่เคยเปิดโอกาสนะครับทำเอาลูกศิษย์ที่เรียนเก่งๆอยากแสดงบ้างก็น้อยอกน้อยใจว่าอาจารย์ไม่เคยเปิดโอกาส บางทีลูกศิษย์กำลัง จ้อกำลังเพลินอยู่นะก็มาถามก็เห็นว่าเรียนนานอาจารย์เฉียดมา ขอพูดต่อ นะมันต้องเปิดโอกาสให้เขาแสดง แต่ก็มีความสามารถนะครับ เป็นอย่างนี้ ท่านพระสารีบุตรในชาติสุดท้าย ท่านไม่ได้กล่าวด้านธุดงค์เข้าไว้ เข้าใจว่าท่านไม่ได้เคร่งครัดเหมือนอย่างพระมหากัสสปะ เพราะว่าท่านทำหน้าที่เผยแผ่ ศาสนาอย่างพระพุทธเจ้า ต้องเข้าไปสู่สกุลนั้นสกุลนี้สกุลโน้น ซึ่งถ้าหากว่าเคร่งครัดในเรื่องธุดงค์เกินไป นะโอกาสที่จะประกาศพระศาสนา นะก็จะลำบาก พระพุทธเจ้านะบางทีฉันแล้วที่ ตระกูลหนึ่ง พอไปสู่ตระกูลหนึ่งเขา อาราธนานิมนต์เชื้อเชิญให้ฉันให้เสวยพระกยาหารอีก เพื่อจะสงเคราะห์ตระกูลนั้น ก็เสวยอีก เพราะว่าอันนี้เป็นเบื้องต้น ที่ตระกูลนั้นจะเกิดความเลื่อมใส ศรัทธาและฟังธรรมและก็จะได้ประโยชน์แต่ปกติก็จะไม่เสวยซ้ำอย่างนี้หรอก นี่แหละก็จะต้องย่อหย่อนเกี่ยวกับ นะย่อนไม่ใช่ย่อหย่อนนะย่อนเกี่ยวกับ การถือธุดงค์เพื่อจะอนุเคราะห์ชุมชน
อาจารย์นะแล้วอีกน้องอีกองค์หนึ่งของพระสารีบุตร องค์สุดท้องก็ถือธุดงค์เหมือนกันใช่ไหม
ชาติก่อนๆท่านถือมาเยอะแยะ
พระเรวัตหรืออะไรที่น้องชายของพระสารี
อ๋อน้องชายก็ถือครับ น้องชายถืออยู่แต่คนเดียวนะไม่พูดไม่จาอะไรกับใคร นะเคร่งท่านอยู่แต่ในป่า
ธุดงค์นะ
อยู่แต่ป่า ก็ป่าการอยู่ป่าก็เป็นธุดงค์ข้อหนึ่งอารัญญิกังคะ ไม่เอาธุระนะ ไม่นิยมยินดีในการแสดงธรรม มีพระสงสัย ไปไต่ถามพระเรวตะท่านตอบใช่หรือไม่ใช่ใช่ หยุดแต่ใช่ยังไงไม่อธิบาย นะหรือว่าแต่ว่าไม่เอาไม่ใช่หรอกก็ถามว่าขันธ์มีแต่อะไรมีห้าหยุด ห้าอะไรมั่งก็ไม่บอก <laughs> ต้องให้เขาถามอีกก็บอกว่าพระรูปนี้นะ
พูดเนาะ
อย่างกับ เป็นใบ้ซะดีกว่าเรารู้แล้วเราจะไม่เสียเวลามาถาม <laughs> พระเจ้ามิลินดีจริงพระคุณเจ้านาคเสนพระพุทธเจ้าพระพุทธวจนะอันมีองค์เก้าอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี การกระทำที่ยอดเยี่ยมในโลกก็ดีการบรรลุธรรมและสมบัติไพบูลย์ประเสริฐทั้งหลายในโลกนี้ก็ดีทุกอย่างนั้นถึงความรวมลงในทุตคุณ13นะจบได้สวยงามซะจริงนะครับ เป็นอันว่า เพราะได้สมาทานธุดงค์มาเร็ว มากมาย ธุดงค์ เหล่านั้นที่สั่งสมมาในภพก่อน ย่อมอุปถัมภ์คุณธรรมที่เราเจริญในภพนี้ ถ้าจะในภพนี้นะสมาทานธุดงค์ต่ออีกมันก็ยิ่งดี แต่ที่เห็นว่าพวกฆราวาส ที่บรรลุธรรมได้ก็เกี่ยวว่าในอดีตชาติเคยสมาทานธุดงค์ แต่ว่าในตำราอื่นอย่างชั้นอรรถกถา ท่านบอกว่าถ้า สมาทานธุดงค์นะครับ จะสำเร็จได้ถึงพระอนาคามี เมื่อพูดอย่างนี้ก็เป็นอันว่า ถ้าบรรลุเป็นพระอริยะบุคคลต่ำกว่าพระอนาคามี คงจะไม่เกี่ยวกับธุดงค์ นะอาจจะ ได้แต่ปฏิบัติกรรมฐานอย่างเดียวแม้คำว่าอนาคามีจะมีประโยชน์อะไร นะเอามาเป็นเงื่อนไข ถ้าจะ ปฏิบัติสำเร็จเป็นพระอนาคามีได้ต้องเป็นผู้สมาทานธุดงค์มาแล้วในอดีตว่างั้น ก็แสดงครับถ้าจะเป็นแค่โสดาบันสกทาคามีก็ไม่จำเป็น ในอรรถกถาอื่นนะครับ
ท่านอาจารย์นะขออนุญาต ถ้า สมาทานธุดงค์แล้วมันจะแตกต่างกับสมาทานศีล ผู้ที่มีความหมายความว่าผู้ที่มีความมั่นคงอยู่ในธุดงค์กับในศีลเนี่ย
อ๋อ
จะเหมือนกันหรือจะแตกต่ กันไหม
ถามอย่างนี้ยังกับเชือดคอโชว์ต่อหน้าคน เอาให้ถึงตายกันเลย
ก็เมื่อกี้ก็เห็นได้ยินพระอาจารย์ว่าธุดงค์ก็เหมือนว่าเป็นธรรมแห่งศีลใช่ไหมฮะ
มาเป็นฝักฝ่ายของศีลเกี่ยวกับว่า
ฝักฝ่ายของศีล
เกี่ยวกับถ้ารักษาธุดงค์แล้วโอกาสที่ศีลจะกำเริบนั้น แทบจะไม่มี
แทบจะไม่มี
ครับ
แต่ถ้า
อุปการะแก่ศีล
ซึ่งกัน
มันเป็นอย่างนี้ศีลนั่นมันก็เกี่ยวกับ ไอ้ที่ต้องสมาทานรักษากันเป็นประจำไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม แต่เราจะทำอย่างนี้ได้ แน่นอนได้อยู่เป็นประจำได้ยังไง ถ้าหากว่าเรายังคลุกคลีด้วยอารมณ์หลากหลายอันเป็น ปัจจัยยั่วยวนให้กิเลสมันเกิดขึ้นโดยเฉพาะการเกี่ยวข้องกับคู่ผู้คน ต้องตัดส่วนนี้ออกไปด้วยการรักษาธุดงค์ นะเพราะฉะนั้นธุดงค์จึงเป็นข้อที่เคร่งครัด ศีลอย่างพระภิกษุถ้าไม่รักษาศีล ไม่รักษาสิกขาบทก็ต้องอาบัติ ถ้าไม่สมาทานธุดงค์ไม่ต้องอาบัติ เรื่องของความสมัครใจ ธุดงค์ คือเห็นโทษของความทุศีลเห็นคุณของศีล มีความรักใคร่เยื่อใยในศีลอย่างหาประมาณไม่ได้ไม่ต้องการให้เสียหายก็รักษาธุดงค์ และก็ยิ่งไปกว่านั้น ศีลที่มั่นคงดีแล้วมันจะเป็นพื้นฐาน ให้คุณธรรมอื่นๆงอกงามสมาธิหรือปัญญา นั่นแหละก็เพื่อประโยชน์แก่ศีลสมาธิปัญญาต่อ สมาธิและปัญญาต่อไปด้วยจึงสมาทานธุดงค์เพื่อให้ศีลนั้นเป็นบาท แห่งสมาธิและปัญญาได้อย่างดีต่อไป ธุดงค์มาในแง่นี้ เพราะว่าอย่างเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ไม่รับกิจนิมนต์นี่เป็นธุดงค์ แต่ใครจะไม่บิณฑบาตจะรับกิจนิมนต์ก็ไม่เป็นไร ไม่ถือธุดงค์ก็ไม่เป็นไรเอาแต่รักษาศีล แต่ทีนี้ถ้ารับกิจนิมนต์นะหวังได้แล้วว่าจะศีลจะตั้งอยู่ได้โดยดี เพราะปรากฏว่าพอไปรับกิจนิมนต์มันก็ต้องเกิดความคุ้นเคยกับสกุล ไปกันบ่อยๆเห็นหน้ากันอยู่เป็นประจำเขาสุขสุขด้วยเขาทุกข์ทุกข์ด้วย ไอ้ที่เห็นน่ะก็คือว่ามืดค่ำแล้วพระท่านยังอยู่กับที่สกุลนี้ เพราะว่าขอร้องเขาขอร้องให้อยู่ เกี่ยวกับว่า ลูกชายก็ได้รับปริญญาก็อยากให้พระอยู่ชั้นหลง นะ <laughs> เป็นอย่างนี้ แล้วจะเอาอะไรแต่เป็นถึงกันนั้นกันนี้ก็มี โอกาสที่ศีลจะล้มละเนระนาดก็มีได้ต่อไปไปคบคลีสนิทสนมกันเข้า เพราะว่าคำแม้เพียงคำพูดบางคำนะพูดไม่ได้นะ กับฆราวาสแต่สนิทกันไปมันลืมนะครับก็พูดเอาพูดเอา มันอาจจะเป็นทุตถุลวาจาก็ได้วาจาชั่วหยาบ เช่นพูดอย่างนี้ไม่ได้นะพระจะไปพูดอย่างนี้ไม่ได้นะรับปริญญาแล้วไม่กี่วันก็แต่งงานได้สิมีแฟนแฟนสวยดีนี่นะอันนี้เสร็จเลยนะพระไม่ได้ <laughs> อย่างนี้ก็เรียกทุตุลวาจาวาจาชั่วหยาบ วาจาชั่วหยาบปรับอาบัติแรงตลอดสังฆาทิเสสนะ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่เกี่ยวข้องกับฆราวาสเสียเลย พูดง่ายๆตัดไฟแต่ต้นลม ด้วยการไม่รับ กิจนิมนต์ ก็จะดีไม่รับกิจนิมนต์แล้วจะอยู่ได้ยังไง อยู่ได้ดิเที่ยวบิณฑบาตไงเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดต่อไปนี้ฉันจะเที่ยวบิณฑบาตอย่างเดียวธุดงค์แหละ อย่างนี้เป็นต้นนะครับข้ออื่นก็ทำนองเดียวกัน
อาจารย์คะถ้าไม่รับกิจนิมนต์แต่ว่าเวลาฆราวาส มีไปทำบุญที่วัดแล้วก็เชิญท่านลงมาได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องเที่ยวบิณฑบาตอย่างเดียวถ้าบิณฑปาติกังคะนะ ต้องเที่ยวบิณฑบาตอย่างเดียว นั่นเพราะฉะนั้นต้องเว้นหมด พวกอดิเรกลาภทั้งหลาย จะต้องเที่ยวบิณฑบาตอย่างเดียว นะอะไรโอโปสถิกวัต อุโปสถิก ภัต อาหารที่เขาถวายประจำวันอุโบสถคือวันพระที่ก็ทำบุญถวายพระที่อย่างนี้ ไม่ได้ ธุดงค์แตก หรือว่าอะไรอีก อุเทสิกาวัดวัดที่เขาเจาะจงถวาย นะวันนั้นวันนี้ ที่เขาคิดว่าวันนี้ฉันจะทำบุญอย่างนี้ก็ไม่ได้ อะไรต่ออะไรหลายอย่างไม่ได้
สลากภัตนี่ได้
นะสังฆภัตก็ไม่ได้ ถวายพระแก่สงฆ์เป็นคณะสงฆ์ พูดง่ายๆอ่ะเป็นเรื่องของเฉพาะตัวบุคคลเที่ยวหาบิณฑบาตกันเอาเอง นะวันนี้จะเลี้ยงพระทั้งวิหารอย่างนี้ ถ้าหากว่าภิกษุผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัดไปรับข้าวก็ ธุดงค์ข้อนี้ของตัวก็จะต้องแตก ต้องออกเที่ยวบิณฑบาตอย่างเดียว แต่ตั้งอกตั้งใจว่าจะประพฤติให้ได้เที่ยวบิณฑบาตไม่รับกิจนิมนต์ นะแล้วก็ทำได้ติดต่อกันไปถึง12 ปี ได้อานิสงส์มากมายนะ วันหลังจะเล่าให้ฟัง
แต่ถ้าเกิดกรณีที่ท่านนั่งฉันอยู่อย่างนี้แล้ว คนเนี่ยเขาก็ไปให้ท่านเพิ่มอย่างนี้ได้ไหมคะ
อะไรนะทำยังไงนะ
กรณีที่ท่านนั่งฉันอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อ
แล้วเอาของไปถวายท่านตอนนั้นน่ะ ได้ไหมคะคือเห็นแล้วอุ้พระนี่น่าเลื่อมใสหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะเห็นอันใดหนึ่งแล้วก็เข้าไปถวายของท่านท่านกำลังนั่งฉันอย่างเงี้ยท่านรับได้ไหมคะ
อ๋อ อ๋อท่าน
ใน
แต่ต้องระหว่างที่ฉันนะ
ค่ะระหว่าง
แต่ถ้าหากว่า ท่านยังไม่ฉันนะครับ ท่านก็เอาตามาถวาย และอีกสักกระเดียวฉันอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้
กำลังฉัน
หรือถ้าหากว่าได้ จะฉัน เฉพาะในบาตรมันคนละข้อที่บิณฑบาตเป็นวัตรกับฉันเฉพาะในบาตรเฉพาะในบาตรก็หมายความว่าไม่มีภาชนะที่สองที่สามมีภาชนะเดียวคือบาตรเพราะฉะนั้นรวมลงไปหมด ทางภาคอีสานพูดว่าพระฉันสำรวม นะ <laughs> คือเอาของมาปนกันหมดเรียกว่าสำรวม <laughs> แล้วก็ฉันไปเฉพาะในบาตรนี่เป็นธุดงค์อีกข้อเขาเรียกว่า ปัตตบิณฑิกังคะ องค์แห่งภิกษุผู้ฉันเฉพาะในบาตรเป็นปกตินะครับก็ฉันไป ถ้าเพราะฉะนั้นแม้รับได้ระหว่างฉันนะแต่ก็ต้องรับด้วยมือ อย่าเอาภาชนะไปรองรับ ถ้าจะรับได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าเอกาสนิกังคะ นั่งฉันหนเดียวคือลุกไปแล้วจะไม่ฉัน ถ้าหากว่ามีเรื่องอะไรท่านต้องลุกขึ้นไปนะกลับมาฉันอีกธุดงค์แตก โดยเหตุนั้น นะพระอุปัชฌาย์มาอาจารย์มาจำเป็นต้องลุกไปต้อนรับ ต้องทำอุปัชฌายวัตรอาจริยวัตร ระหว่างอันนี้เป็นสิกขาบทระหว่างสิกขาบทกับธุดงค์ต้องถือสิกขาบทเป็นเรื่องสำคัญก่อน ธุดงค์ก็เพื่อประโยชน์แก่ความตั้งมั่นของสิกขาบท เพื่อประโยชน์อันนี้ ทีนี้ถ้าหากว่าอาจารย์หรือพระอุปัชฌาย์มา ต้องลุก แล้วลุกเลยยังไม่อิ่มก็รู้เลย ธุดงค์จะไม่แตก ถ้าลุกไปแล้วกลับมานั่งฉันต่ออีกพอทำวัดเสร็จ อาจารย์เรียบร้อยแล้วนะครับพระอุปัชฌาย์เรียบร้อยนะครับ ถ้างั้นผมขออนุญาตไปฉันต่อนะครับอย่างนี้ไม่ได้เพราะผมยังไม่อิ่มนี่ <laughs> ธุดงค์แตกทำลายแล้วกันแล้วกันไปเลย
อย่างธุดงค์เนี่ยเขาประกาศพูดถือธุดงค์นี่เขาประกาศตนไม่ได้ใช่ไหมคะว่าถือธุดงค์ข้อนั้นข้อนี้
อ๋อ ความมักน้อย มักน้อยมี อะไร สี่อย่างเนี่ย มักน้อยในปัจจัย มักน้อยในปัจจัยสี่ มักน้อยในธรรม และมักน้อยใน ธุดงค์ คำว่ามักน้อยในธรรมก็คือว่าไม่อวด เรียน รู้เยอะก็ไม่อวด ว่าเป็นคนรู้มากรู้แตกฉานอะไรทำนองนั้น ไอ้ความมักน้อยในธรรมไม่ได้หมายความว่าเอาละฉันสองปริเฉทก็พอแล้ว <laughs> ไม่ต้อง เพราะว่าในสูตรหนึ่งพระพุทธเจ้าว่า อะไรนะ ทำสองอย่างมีทำอยู่สองอย่างสองอย่างคืออะไร คือความไม่ สันโดษในกุศลธรรมทั้งหลาย และความไม่หยุดยั้งความเพียร ทำสองอย่างมีอุปการะมากเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับกุศลทั้งหลายนะอย่าไปมักน้อยสันโดษกันนะ <laughs> ยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ความเพียรก็เหมือนกันปลารภนิดนิดหน่อยหน่อย ไม่สมควรต้องไม่มีความหยุดยั้ง คนที่มักน้อยนี่เป็นอย่างนี้นะครับ ในธรรม รู้มาก ก็ไม่มีความคิดจะแสดง ในเมื่อมีคนอื่นเขาแสดงอยู่แล้ว มักน้อยในปัจจัยสี่มักน้อยในธรรมมักน้อยในปริยัติ มักน้อยในธุดงค์สี่อย่างถูกแล้ว มักน้อยในธุดงค์นี่ก็คืออย่างนี้ ถือธุดงค์ข้อใดข้อหนึ่งก็ไม่ประกาศ ไม่มีความคิดจะประกาศให้คนอื่นได้ทราบว่าตนถือธุดงค์ข้อนี้ข้อนี้ มีพระน้องชายได้อ้อยมา ฉันอ้อยเสร็จแล้วก็เอาอ้อยนั้นไปถวาย พี่ชายพระพี่ชาย ซึ่งอยู่ในระยะเพลฉันได้ยังไม่เลยเพล แต่พระพี่ชายก็ พอแล้วนะห้ามไว้ปวารณาบอกพอแล้ว พระน้องชายก็บอกเอ๊ะท่านถือธุดงค์ก็ เอกาตนิกังคะหรือ พอน้องชายเข้าใจอย่างนั้นก็เลยรับอ้อยมาเคี้ยวซะ ยอมให้ธุดงค์มันแตก ปกปิดไม่ให้เขาทราบว่าถือธุดงค์ข้อนี้ เป็นอย่างนี้ อีกเรื่องหนึ่งพระพี่ชายน้องชายอีกเหมือนกัน พระน้องชายหลับไปนานตื่นขึ้นเห็นพระพี่ชายนั่งอยู่ ท่านสือเนสัตถิกังคะเด้อพระพี่ชายเลยหงายตัวลงนอนเลย ปกปิดเหมือนกันไม่ให้รู้ว่าถือธุดงค์ข้อนี้อย่างนี้ก็เรียกมักน้อยในธุดงค์ อะไร
พระปุณณสารีบุตรที่ท่าน พระปุณณอะไรนะอุปเสนะเนี่ย ท่านถือธุดงค์ข้อนี้ไหมคะ
ท่านถือธุดงค์ ที่ท่านพูดถึงก็พูดแค่อะไรนะ เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ทรงผ้าบังสุกุลทรงจีวรสามผืนอยู่ป่า นะพูดไว้สี่ข้อ แต่เข้าใจว่าท่านทำมากกว่านี้เพราะถ้าหากว่าท่านเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรแล้ว เรื่องฉันเฉพาะในบาตรมันง่ายอยู่แล้ว ได้ไหมในบาตรก็ฉันเฉพาะในบาตรไม่ต้องไปมีภาชนะที่สองที่สามอันนี้คงรวมอยู่แล้ว และก็อยู่ป่าอย่างนี้ แสดงถึงความมักน้อยสันโดษ ใน สถานที่อยู่อาศัยอยู่แล้วแม้แต่ป่าก็อยู่ได้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นไอ้โคนไม้หรือว่าไอ้เรือนร้างว่างเปล่านะ ก็ไม่มีปัญหา อาจจะถือ อีกข้อหนึ่งก็ได้ว่า ลุกขมูลิกะกังคะ องค์แห่งภิกษุผู้อยู่โคนไม้เป็นปกติอย่างนี้ก็ได้ ดีถ้าหากว่าไอ้ต้นไม้อันนั้นไปอยู่ในป่าช้าก็ได้อีกข้ออีก นี่อย่างนี้
แล้วอย่างนี้ไม่กลายเป็น การว่าท่านประกาศ
ไม่ประกาศแต่นี่พูดต่อหน้าพระพุทธเจ้าประกาศอะไรอมพระนำได้ที่ไหน เบื้องพระพักตร์มีอะไรก็ต้องบอกไปตามความจริง ทั้งคุณธรรมไม่ใช่เรื่องของความอวดเนี่ย
ถ้ารูปอื่นเนี่ย บอกเขาว่ารับผ้าที่เขา
ครับ บริวารท่านก็รู้อยู่รู้จักท่านอยู่แล้วเพราะเวลาเข้ามาบวช ท่านมีเงื่อนไขของท่านอย่างนี้ นุ่งผ้าบังสุกุลได้ไหมล่ะ ทรงจีวรสามผืนได้ไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้นถ้าได้บวชเอาอย่างเราได้บวชถ้าเอาไม่ได้ครับไม่รู้ไปบวชกับคนอื่นก็แล้วกันนี่ แต่ไม่ได้อวดอย่างนี้ไม่มีลักษณะอวดอะไรประกาศ ตนให้เป็นที่นับถือของใครต่อใครก็ไม่มี
อาจารย์คะที่คำว่าธุดงค์แตกนะคะอาจารย์ ท่านยังไง
ธุดงค์แตกนะเพราะเกิดความมักมาก อย่างนี้เขาเรียกแตกอย่างเศร้าหมอง แต่ถ้าหากแตกเพราะความมักน้อยไม่ต้องการจะคนอื่นทราบว่าตัวสมาทุทานธุดงค์ข้อนั้นๆอย่างนี้ก็แตกนั่นแหละแต่แตกอย่างไม่เศร้าหมอง เช่น ตัวเองเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดอยู่ เรื่อยติดต่อกันมาวันนั้นก็เที่ยวบิณฑบาตอย่างนั้นอีก แต่ปรากฏ เป็นวันเกิดราชมหาอมาตย์ ราชมหาอมาตย์ยกบริวารมาคอยใส่บาตรโอ้วันนี้น่ากลัวอาหารดีเป็นพิเศษจิตใจละโมบ แม้ที่บิณฑบาตก็เถอะแต่ไม่มีลักษณะธุดงค์แล้วเพราะเจาะจงว่าจะตระกูลนั้น เป็นอย่างนี้นี่ไอ้นะเสียหายง่ายจะตายไป นะก็แตกไปอย่างนี้แตกเพราะแตกอย่างเศร้าหมอง หรือว่าเกิดขี้เกียจขึ้นมา เที่ยวบิณฑบาตทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่ไหวนะวันนี้มันยังไงครับฟ้าก็ครึ้มๆเดี๋ยวฝนตกเปียกนะ เนี่ย วันนี้อยู่วัดนะฉันได้ลงฉัน
อาจารย์ขาแล้วอย่างนี้เนี่ยท่านยังไงคะปลงอาบัติ
ก็สมาทานใหม่
สมาทานใหม่
ครับ ถ้ายังต้องการอยู่ก็สมาทานใหม่
ไม่มีโทษอะไร
ไม่มีการปรับอาบัติอะไร
อ๋อ
นะมันเป็นเรื่องของความสมัครใจเลยครับ
อ๋อ
พระพุทธเจ้าไม่ทรงบัญญัติสิกขาบทไว้ว่าภิกษุต้องสมาทานธุดงค์ข้อนี้และข้อนี้ ภิกษุใด ไม่สมาทานเป็นอาบัติหรือสมาทานแล้วทำให้เสียหายไปต้องอาบัติปรับปาราชิกสังฆาทิเศษทุลใจอะไรอย่างนี้ไม่มี
ไม่มี
นะไม่มี
แต่ว่าในข้อนี้ถือว่าหย่อนกว่า ศีลนะสินะ ศีลมัน เข้มงวดกว่านี้
ไม่ใช่ ศีล มันเป็นอย่างนี้นะครับ ศีลน่ะต้องแข็งแกร่งนะครับ มันเป็นอย่างนี้ต้องแข็งแกร่งแต่จะแข็งแกร่งได้ยังไง อาศัยธุดงค์ นะเป็นอย่างนี้ เพราะถ้าหากว่าไม่อาศัยธุดงค์แล้วมันงอนเง่นเต็มที่ ท่านที่มีรักษาแต่ศีลอย่างเดียว ไม่สมาทานธุดงค์และก็ศีลของท่านแข็งแกร่ง มั่นคงไม่หวั่นไหวมีอย่างเดียวเท่านั้นในอดีตชาติสั่งสมธุดงค์มาเยอะ นะทำนองเดียวกับฆราวาสนั่นแหละ ที่บรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้ก็เพราะว่า สั่งสมธุดงค์มาเยอะนั่นแหละ ทีนี้ใครจะไปประกันได้ว่าในอดีตชาติเราสั่งสม มามากมายแค่ไหนเมื่อมีโอกาส ก็ควรจะรักษาธุดงค์ พระฆราวาสก็ สมาทานได้เป็นบางข้อนะ อะไรทราบไหม ฉันในภาชนะเดียว ไม่จำเป็นต้องไป หาซื้อบาตรอย่างพระนะไม่จำเป็น พระนั่นภาชนะนั่นเป็นภาชนะสำหรับท่าน ของเราก็ต้องประยุกต์มาเหมาะกับความเป็นฆราวาสของเรา อาจจะเป็นชามเปลใหญ่ๆสักใบเนี่ยนะ หรือว่าฉันมื้อกินมื้อเดียวก็ได้เลย กินมื้อเดียว นะนั่งหนเดียวปั๊บนะมื้อนั้นเป็นอันหมดธุระกันไปวันนั้น ยังได้เลย
อาจารย์คะถ้าเราถือว่าเรารักษาจิตอย่างเดียวเราจะไม่สามารถควบคุมให้ศีลมั่นคงแข็งแรงได้
พูดมันพูดได้ว่ารักษาจิตรักษาจิตนะ เท่า
ที่ทำวิปัสสนาค่ะ ฝึกวิปัสสนาไว้สำรวมไว้ตลอด
สำรวมมันไม่ใช่ของง่ายเลยเนี่ยนะ อินทรีย์สังวรยากกว่าปาติโมกขสังวรอีก เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องรักษาจิตนะไม่ใช่ของง่ายหรอก พระอะไรในจิตตกุต ตะติด พระเถระพระอะไร รักษาจิตจิตตกุตตะ ท่านบวชแล้วท่านท้อสิกต่อสิกขาบทอะไรกันมันร้อยร้อยข้อ จะเหยียดมือเหยียดเท้าไปข้างไหนเจอมันแต่อาบัติ ไม่ไหว ก็คิดว่าจะสึก พระพุทธเจ้าทรงเห็นอุปนิสัย ก็มาดักรอซะก่อน ว่าทำไมเธอจะสึกท่านบอกว่าท่านจะสึก ทำไมถึงสึกก็บอกว่ารักษาสิกขาบทไม่ได้มันเยอะแยะ ถ้างั้นข้อเดียว นะ ข้อเดียวคืออะไรหูผึ่งเลยมันก็ยังชั่วหน่อย227ไม่ไหวรักษาจิตของเธอ ท่านก็รักษาจิตของท่าน เพราะว่า ไอ้การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกายกับวาจาและเป็นเหตุต้องอาบัติมันมาที่ใจก่อน ถ้าหากว่าสำรวมใจได้กายวาจาก็ย่อมสำรวม เพราะฉะนั้นก็มีผลไปถึงกายวาจา ขึ้นชื่อว่าสิกขาบทมีขอบเขตอยู่แค่กายวาจา ไม่มีการปรับอาบัติทางใจ เช่น พระเห็นผู้หญิงเข้าไม่ สวยงามแก้มยุ้ยหน้าหอมอะไรยังไงก็เถอะนะครับ นึกไปไม่เป็นอาบัติ แต่ว่าเกิดไปหอมก็จริงๆนะ พอแสดงออกก็ไปแล้วนะ แต่อย่างนี้อาบัตินี่อย่างนี้เพราะฉะนั้นไม่มีการปรับอาบัติทางใจ แต่ว่าไอ้กายวาจาที่แสดงออกมาจากอย่างนั้นมันต้องมาที่ใจก่อน เพราะฉะนั้นถ้าไม่สำรวมใจนะครับโอกาสที่จะละเมิดออกมาทางกายทางวาเป็นวาจาเป็นเหตุต้องอาบัติจะมีอยู่เสมอ พระจิตตคุต ติสสะเถระท่านสำรวมจิตด้วยการบำเพ็ญกรรมฐานนั่นแหละ เพราะว่าเครื่องสำรวมจิตมีอย่างเดียวเท่านั้นคือกรรมฐาน ไม่ช้าไม่นานพอดีท่านไม่ต้องใช้เวลานานสั่งสมมาเยอะ นะไม่กี่วันท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นอย่างนี้ ของเราก็เหมือนกันนะทำเล่นแบบที่เราปฏิบัติอยู่ ท่านอาจารย์บอกอะให้สำรวม ไม่จำเป็นทำอะไรก็อย่าทำไม่ควรดูก็อย่าดู กายนะ จะหยิบจะจับอะไรก็ดูซะก่อนมันจำเป็นอะไรแต่นะครับอย่าทำนั่นทำนี่วุ่นวาย นะว่างั้นนะครับ ทีนี้อยู่ดีๆคนมันวุ่นวายมาก่อน ไปเข้ากรรมฐานพอปั๊บใจหยุดวุ่นวายแหมมันลำบาก ทำยังไงมันต้องสำรวมใจก่อน สำรวมใจเนี่ยมันเป็นบทบาทของสมาธิ สำรวมกายกับวาจานะ มันศีล เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยความสำรวมใจและก็มีผลไปถึงกายกับวาจา ก็เป็นเหตุให้สำรวมกายกับวาจาอยู่ได้ ทำยังไงทำ สำรวมใจ นี่ก็ปัจจุบันอารมณ์ อุบายสำรวมใจคือมาอยู่กับปัจจุบันอารมณ์ เพราะถ้าไม่อยู่กับปัจจุบันมันก็ต้องนึกนั่นนึกนี่อดีตอนาคตนั่นคือความไม่สำรวมใจนะ ไอ้ที่นึกนั่นนึกนี่อยากจะนึกถึงอะไรก็นึกเรื่อยเปื่อย ที่ท่านบอกว่าฟุ้งเป็นธรรมชาติ นะฟุ้งได้ไม่เป็นไรนั่นมันฟุ้งฟุ้งมันอุทธัจจะแต่ไอ้นึกนั่นนึกนี่ไม่สำรวมใจนะมันวิตกมันไม่ใช่อุทธัจจะก็เรียกมิจฉาสังกัปปะ คิดนั่นคิดนี่ไปปะ นั่นไม่สำรวมใจ นะ พอมาอยู่กับปัจจุบันเสียมันก็ไม่พลานไปนั่นไปนี่ ทีนี้กายวาจาก็ย่อมสำรวมตามมาได้ มันเป็นอย่างนี้นะขณิกสมาธิปัจจุบันเนี่ยมันเป็น เรื่องของสมาธิอยู่แล้วไงขณิกสมาธิอ่ะ พอดีหมดเวลาเนื้อความส่วนที่เหลือก็เอาไปต่อ ปีหน้าเนี่ยนะ
มีอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีอีกครั้งหนึ่ง
มีอีกครั้งหนึ่ง อ๋อไอ้นี่มันครั้งที่สองเองไง